บอสสด บอสสด ไปไหนดูแกะไหน
นู่นแกะอยู่ตรงนู้น อยู่ตรงไหน บอสมานี่ดิแกะอยู่ตรงนู้น
ฮะ ปู่พาเดิน อ๋อปู่ลงปู่ปู่เดินโน่นเหรอ ไป
มาหม่ำเนาะ หืม ดูแกะเดี๋ยวกินข้าวก่อน กินข้าวก่อนเนาะ บอสจะดูแกะ ไหนอะแกะอยู่ไหนอะ อยู่ไหน ตรงไหนชี้ดิบอกพ่อดิ
เล่นชิงช้าแหละ
<laughs> เฮ้ย ไปย่าเร็วไปย่า เดี๋ยว นุ่นย่าไปแล้วนุ่น ย่าไปแล้วเร็ว
เดี๋ยวดูแกะไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวดูแกะ แกะแกะ นี่นี่นี่แกะยังนอนอยู่ยังไม่ตื่น
แกะหลับอยู่
แกะหลับอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวไป
เดี๋ยวแกะตื่นก่อน
แกะยังหลับอยู่
เดี๋ยวแกะตื่นก่อนแกะนอนอยู่
แกะนอนอยู่ลูกมา
ไปไปย่าไปย่าแล้ว
แกะยังนอนอยู่ เดี๋ยวก็ไปหาแกะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่แกะยังไม่ได้กินข้าว ให้แกะกินข้าวก่อน แกะกินข้าวแล้วเดี๋ยวค่อยไป
ไป
แกะมันนอน
ดู
ไปเดี๋ยว
อยู่ลูก
ไปน้องบ๊อบไปเอาข้าวให้แกะไป ไปเอาข้าวให้แกะก่อนไปเอาข้าวให้แกะ
มันนอนในห้อง
ไปเอาข้าวให้แกะข้าวอยู่ข้างในไปเอาข้าวให้แกะก่อนไป
เอาเร็ว ไป
ถ้าหนูไม่เอาให้แกะแล้วแกะจะกินอะไรลูกไปเอาให้แกะ
มาหยิบข้าวให้แกะก่อน
หยิบข้าวให้แกะ ใช่ครับ
เอาข้าวให้แกะ มีอะไรกินเอ่ยข้าวต้ม
เอาข้าวก่อนเอาข้าวก่อนเอาข้าว
ไปไหน
มานี่มานี่แม่พามาดูแม่พามาดูนี่แม่พามาดูแม่พามาดูแม่พามาดูนี่แม่พามาดู
นี่